อ่ะก็ประมาณนี้นะครับใกล้เคียงนะ ศูนย์จุดหนึ่ง องศาไม่รู้สึกนะครับอ่ะ ก็นี่คือ เซตเครื่อง เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับผมเผื่อใครจะซื้อมาใช้ซื้อก็กดซื้อผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับค่าค่าแนะนำสินค้าไหนๆผมก็ซื้อมาแล้วก็สาธิตทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะก็เป็นการช่วยสนับสนุนช่องเนาะส่วนตัวเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องไปหาซื้อตัวที่มันมาตรฐานหน่อยนะครับผมตัววัดองศา ผมปิดแล้ว เพราะว่าผมจบแล้วละแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะรับไปเรื่อยๆนะครับผม โดยใช้หินสี่เบอร์นี่แหละที่ผม ที่ผม เอ่อ เอามานะแต่ผมจะสรุปให้ดูตอนท้ายอีกทีคือผมไม่ให้ดูตอนรับเพราะมันผมต้องเปิดพัดลมแล้วมันใช้เวลานานมากนะครับผมผมก็แค่ถูขึ้นถูขึ้นถูขึ้นเนาะแล้วเดี๋ยวผมซื้อกล้องมากล้องไหมแว่นขยายดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวจะมาดูคมกันว่าคมตอนรับเนี่ยเป็นแบบไหนนะผมขออนุญาตหยุดนะไม่มีอะไรนะเพราะ step ต่อไปผมก็ถ่ายขึ้นแบบนี้แหละ เนี่ยนะครับผม อืมคือกล้องมันก็ขวางด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ ร้อนด้วยผมจะเปิดพัดลมนะครับเนี่ยผมจะเปิดพัดลมให้ทุกคนดู ถ้าใคร อยากจะ ซื้อเครื่องแล้วใช้ไม่เป็นอยากจะให้ผมสอนใช้ ก็มาหาผมที่บ้าน นะมีกาแฟให้กินด้วยเอามีดมาสวยๆแล้วกันนะครับจะได้ชมมีด บ้านผมอยู่แถว แฟชั่นไอแลนด์นะครับกรุงเทพนะเอาแค่นี้ก่อนนะนะครับเดี๋ยว ใกล้จบเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่ะทุกคนครับพอมาถึงตรงเนี้ยหินเบอร์ ห้าพัน ของผมเนี่ยผมจะใช้น้ำมันนะน้ำมันน้ำมันอะไรก็น้ำมันรักษา